ค่ะ อาจารย์คะในบางคนเกิดมาก็คือมีฟ้าลิขิตมาแล้ว ก็คือมีความสามารถมาตั้งแต่แรกเกิด แต่ถ้าเกิดบางคนนะ เกิดผิดฤดูกาลนะคะ ไม่ได้มีความสามารถมาตั้งแต่เกิด เราสามารถที่จะพัฒนาหรือว่าทำยังไงกับคนที่เกิดผิดฤดูกาลคะ
ก็ในหลักของธรรมะนะครับของพุทธศาสนานะเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้ให้ ความหมายเกี่ยวกับการฝึกฝนนะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่จะต้องฝึกฝน
ค่ะ
ความหมายก็คือว่าถ้าหากได้รับการฝึกนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำในสิ่งที่เราต้องการได้เหมือนกัน
ค่ะ
ยกตัวอย่างนะครับว่า พระที่ไปบวชบวชเป็นพระนะครับเราก็ต้องฝึกฝนนะอยู่ในเขาเรียกอะไร ในศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะครับเราก็จะสามารถเขาเรียกว่าไม่ปฏิบัติตนนะครับ ไม่เหมือนกับปุถุชนคนทั่วไป เขาเองเนี่ยฝึกฝนอาจจะเข้าใจ นะครับในเรื่องของหลักธรรมชาติของคนเรา ว่าทำยังไงทำอะไรเหตุเกิดจากอะไรนะครับโดยที่มีพระธรรม ให้การ แนะนำอย่างเช่นพระธรรมเรื่องของเรียกว่าหลัก พระอริยสัจสี่นะครับก็สอนให้คนเนี่ยรู้จักฝึกให้เรียนรู้นะครับว่าสรรพสิ่งเนี่ยเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องเข้าใจในที่มาที่ไป ของความสำเร็จและความล้มเหลวหลังจากนั้นเนี่ยไอ้ความสำเร็จนั้น มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเราจะต้องปฏิบัติด้วยมรรคมีองค์แปด
ค่ะ
นะครับก็จะสามารถที่จะปฏิบัติตนเนี่ยไปสู่ความสำเร็จนั้นได้ อันนี้ก็เรียกว่าการฝึกฝนนะครับการฝึกฝนในพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งสามารถเปลี่ยนชีวิตคนเนี่ยได้เลยถ้ามนุษย์เราเกิดมานะครับก็เรียกว่าบางคนสังเกตไหมก็บอกว่ามันล้มเหลวมาตลอดนะครับแต่ จะต้องได้รับการบวชเรียน เราก็เลยมักจะเห็นคนโบราณมักจะให้ลูกหลานไปบวชเรียนก่อนหลังจากนั้นก็มา ผ่านพิธีมีตั้ง ครอบครัวชีวิตครอบครัว เพื่อให้มีหลักในการดำเนินชีวิตการบวชเรียนนั้นก็ทำให้ฝึกฝนเรื่องของให้รู้จักใช่ที่มาที่ไป เป็นพระธรรมต่างๆสอนให้เราว่าเราจะต้อง วางตัวยังไงปฏิบัติตัวยังไงนี่คือความสำเร็จในการฝึกฝนอย่างนี้เนี่ยนะครับก็เป็นการสร้างนะครับเป็นวิธีหนึ่งสำหรับ ผู้ที่ก็เรียกว่าจำเป็น นะครับจะต้อง ได้รับการฝึกฝนนะครับส่วนว่าแล้วจะใครจะได้รับการฝึกฝนอันนี้หลักธรรมะพยากรณ์ก็จะบอกได้เลยว่าคนคนนี้ถ้าเกิดไม่ถูกฤดูกาลแต่ว่าหากเขาเนี่ยนะครับในดวงชะตาราศีดินเนี่ยนะครับมีโอกาสอาจจะช้าหน่อยนะบางคนก็อาจจะต้องสมรสก่อนนะครับบางคนก็อาจจะมีลูกก่อนนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องได้รับการ ประคับประคองนะครับพ่อแม่จะเป็นคนพี่เลี้ยงนะครับให้ฝึกฝนในเรื่องของวิชาชีพนะครับถ้าเป็นภรรยาก็คอยแนะนำไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินไม่ว่าจะช่วยเรื่อง ค้าขายส่วนก็อาจจะเรียกว่าทำให้พ่อเนี่ยผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวฉุกคิดหรือว่า มีแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นหลักของก็เรียกว่า เมื่อคนเราเกิดมาก็จังหวะที่จะต้องฝึกฝนด้วยแรงบันดาลใจหรือสิ่งไม่สิ่งอื่นอันนั้นก็ ก็ขึ้นอยู่กับโชควาสนาของแต่ละคน
ก็เรียกว่าสำหรับดวงชะตานะคะที่ ไม่ได้เกิดมาโดยฟ้ากำหนดให้มาให้เป็นผู้ที่มีความสามารถแต่เราก็ยังสามารถที่จะฝึกฝนนะคะจนเป็นผู้ที่ชำนาญและมีความสามารถได้เช่นกันค่ะ